เปิดโครงการอารยเกษตรสืบสาน รักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ซึ่งเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการโรงเรียนนำร่องระยะที่หนึ่งและระยะที่หนึ่งเพิ่มเติม โดยมีคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช นางกนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดรสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ดรอัมพรพินสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมในพิธีณโรงเรียนราชประชาสมาสัย ฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสพฐกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร ศูนย์การเรียนกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อ โรงเรียนปูทะเลมหาวิชาลัย และคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มุ่งเน้นให้สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนโดยการน้อมนำแนวทางของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำมาประยุกต์แบบชาวบ้าน สร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็ก แก้ปัญหาจริงในท้องถิ่นสู่การเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อเป็นคุณประโยชน์ต่อระบบการศึกษาและประเทศชาติสืบไป ทั้งนี้ดร.อัมพรพินสากล่าวว่า สพฐ.ตระหนักถึงความสำคัญและได้น้อมนำโครงการมาปฏิบัติ โดยคัดเลือกสถานศึกษานำร่องระยะที่หนึ่งจำนวน สามสิบห้า โรงเรียน และระยะที่หนึ่งเพิ่มเติมจำนวน หกสิบเจ็ด โรงเรียน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง โรงเรียนจัดอบรมเชิงปฏิบัติการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้สถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจและแนวทางที่ชัดเจน นำมาพัฒนาจัดระบบการเรียนการสอนให้เข้ากับบริบทของแต่ละท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้ เป็นที่พึ่งของชุมชนและเป็นกำลังในการพัฒนาชาติต่อไป